โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมนะครับวเวฮที่ไม่ใช่นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า X-Shot นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวรอผมจะไปซื้อไมค์ใหม่แล้วไมค์ก็จะไม่ฟาดเดี๋ยวใต้ description เดี๋ยวผมก็จะไป เอ่อหาสาระมาใส่ให้เยอะๆขึ้น จะไม่มี no comment แล้วนะเอ้ยจะไม่มี no อธิบายแล้ว นี่ไงโดนยิงเปิดเลยตายไปเท่าไหร่ ลบหนึ่งเฉย ก็ตายตัวแรกเนี่ยอ๋อตอนนี้ตอนนี้ผมก็แหลกๆอยู่นิดนิดหนึ่ง เออ มามามาเล่นตั้งใจเล่นละ ปืนก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็มีอยู่แค่นี้ ใครฝน โดนบ้างวะ ไม่อยากออกไปอ่ะออกไปนี่ตายแน่ ดูฝั่งนู้นเขายศกันดีๆตรงนั้นเลยดู ดูดิโดน อาร์ พี จี ลอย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  ลงมากระโดดมาเหมือนพระเอกเลย แบบ The Matrix เดี๋ยวคอยดูเออ เออ ปืนนี้แรงนะฮะปืนพกอะเห็นปืนพกอะแรงกว่าผมว่าแรงกว่าปืนธรรมดาที่เราใช้กันอีก ยิงดอกละสี่สิบกว่าแม่งเอ้ยโคตรแรงเลย โหลดรีแม็กก็เร็วโคตรโกง นี่ก็ท่าเต้นฮะ ฝาดยิง เอ้ย ได้จะเล่น เอ ดับเบิลยู พี กันใช่ปะมา โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลย อ่าฮะ เห็นอยู่นะ เฮ้ยมันใช้ปืนกลเอ้าไอ้เหี้ยมันใช้ปืนกลนี่หว่า โอ้อย่างแม่นน่ะ แม่งแหลกๆด้วยเมื่อกี้ผมว่าไม่ได้อ้างนะนี่ของจริงนะ ถ้าเรามาเล่นดูว่าจะรู้เพราะผมเปิดเยอะสตรีม stream เปิดหมดอะ หัวแตกคนเมื่อกี้ใช่ปะ เราต้องยิงกดกดพวกมันไว้ก่อนพวกมันทำให้พวกมันไม่ต้องได้ชักแม็กกันนะฮะ จะได้เปรียบเป็นอย่างสูง เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยเกือบ เฮ้ย โหแม่งใช้ปืนนี่ยิงผมตายอ่ะ อย่างหยามอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบ ปึ๊บชึบชึบ เออโอ้โห แม่งใจเนี่ยไม่ใช่มันมันเขามาเขาเรียกคนว่าอาร์ควะในเกมนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่อาร์คว่าผมไม่ใช่คนผลิตปืนนะฮะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ กูเล่นบ้างวะ อาร์ค เอ สอง ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่าหน้าตา อาร์ค เอ สอง เป็นไงเพราะผมก็ไม่เคยผมไม่ใช่คนประดิษฐ์ปืนนะฮะ มันคิดยังไงมันมาแลกกับสไนวะเนี่ย โอ้โหมามาเล่นบ้างมา เอ้แต่ตอนเวอร์ชันเก่าๆเลยนี่แม่งมันไม่เอาปืนลงมาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห ใครแม่งยิงวะ เล่นอักเล่นคิดเลิฟเดือไหม ผมเต้นอยู่วะเนี่ย โอ้แหลก ตายแน่กู โอ้ดูมันปลา เอ้ยยิงดีเว้ยปืนนี้ เหลือท่าเต้นเพิ่มเลือดนะฮะ แต่ดูท่ามันจะคนส้นตีนมาก โอ้แป๊บเดียวสกอร์เรา มันก็จะเท่ากันแล้วเหรอ ไปโอ้โหแม่งอะไรใช่ปะ จัดให้ ตั้งแต่ตรงนี้ไปก็จะโดน ครับลงนั้นพอดีนะนะเห็นว่าโดนสอง เอ้ยอย่าบังสิ โอ้โห หน้าโยกเลย โอ้โหยิงกันแล้ว โอ้โหยิงได้สี่เมื่อวานผมเจอด้านหลังไอ้เนี่ย แล้วเป็น แม่งยิงทีแม่งได้แรมเพจอะ โอ้โหแม่งเอาคืน อักแม่งยิงดีเว้ยไม่เข้าใจมันไงเนี่ยแหละเอามันยิงดีขนาดเนี้ย ไม่ได้ซื้อชักไวมันด้วย ลืม เฮ้ยโดนอะไรโดน โดนอะไรอุ้ยได้ยินเสียงชัดแจ๋ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ มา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  เอาให้กูตายซะแม่ง โอ้โห อยู่ล่างเหรอ หืม แต่ผมว่ามันชักแม็กก็เร็วกว่านะ เฮ้ยไม่แบบสลับสับสับสับโอ้โห ถ้าตายอย่างฟินอ่ะ จริงๆเออ โง่แหละ มีดนี้ก็ซื้อนะฮะ ปืนพกนี้ก็ซื้อนะ มาสักตัวได้ไหม หืม ตายแล้วนี่หว่า พ่ออยากจะมาอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่ลงไปบู๊เลย หืมตายดิ เฮ้ยแม่งมาจากไหน เอ ดับเบิลยู พี บูอย่างเฟี้ยวเลย โอ้ ออกไป เนี่ยมันตัวมันเหมือนบักบักยังไงไม่รู้มองไม่เห็นตอนมันยืนเลย กระโดด โดนระเบิดตายเลยนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อาร์คหลุด เขาบอกว่าปืนพวกนี้แม่งแรงสมดุลดีอะวะ จริงแรงสมดุลไม่ค่อยดีหรอก โอ้แม่งยินแม่งน่าเอา ยิ้มใช้หน่อยแป๊บนึง เอา เอ อาร์ พี จี แล้วก็มีว่าทำไมเราต้องใช้บัตรสูงกา ปืนแม่งโคตรลาวเลย โอ้ตายตาย ไม่ตายก็อย่าอยู่เลยแล้ว เด็กน้อยเต็มเลยขนาดเล่นแอบมาเล่นหนีมาเล่นตอนเช้าแล้วเนี่ยเบื่อจริงๆเนี่ยเจ๊พวกเด็ก เอ้ยเอามันตาย ด่านเนี้ยนัดเดียวให้มันรู้ไป เอ้ยไม่ตายอืออือแม่งปลาไม้นั่นโคตร ไม้อะไรวะ เล่นคิดเดียวคริส พูดคิดอิสลามพ่องคนละเรื่องละ นั่นไงโดนเพื่อนทั้งนั้นเลย เป็นไงเป็นไง อาร์ พี จี ชักแม็ก สับทำ สับทำ ห่วงอะไรครับ เนี่ยสับทำ ใช่สับทำ ไม่เอาไม่อยากพูดคำหยาบ เย่ เย่ชนะ เฮียดีใจเหมือน เหมือนได้บ้านเหมือนได้ทองเลยแบบ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบเป็นเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย